อนาคตข้างหน้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแพงขึ้น เมื่อมันแพงขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้แพงที่ตัวเราคนเดียว แต่คนในครอบครัวเราก็ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแพงขึ้นไปหมด มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทวีคูณ แต่ถ้าเรามามองกลับมาที่รายได้ของเราวันนี้ มันกลับไม่วิ่งขึ้นตามรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วถ้าเรายังปล่อยให้รายได้มันต้องวิ่งตามรายจ่ายแบบนี้ แล้วพวกเราจะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างไร ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้คิดและเตือนตัวเองนะครับ อย่าชะล่าใจ อย่าใช้เงินโดยสุรุ่ยสุร่าย มีสามสิ่งที่ผมอยากฝากนะครับ ท่านรู้จักประหยัดหรือยัง ท่านรู้จักเก็บออมหรือยัง ท่านรู้จักสร้างรายได้เพิ่มหรือยัง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีประโยชน์ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับนั่งรับไอเย็นๆจากความชื้นของน้ำนะครับ ที่พัดเข้ามา ฝนก็มีตกลงมาบ้างนะครับ ก็หวังว่าฝนนี้ก็คงจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินให้กับประเทศไทยนะครับ ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่เดือนเมษา เดือนมหาสงกรานต์นะครับ ก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งที่อยู่ภายในประเทศไทยและก็อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยวิเคราะห์ ช่วยให้มุมมอง ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเรา เราควรที่จะทำอย่างไร ในขณะที่ปัญหาต่างๆก็ค่อนข้างรุมเร้า อยากที่จะให้คุณหมอช่วยให้คำแนะนำนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากวันนี้ก็กำลังเดือดร้อนกำลังเกิดปัญหาชีวิตนะครับ หลายๆคนก็ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนไปทำงานยังต่างประเทศ หลายคนก็ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัวของท่าน แต่หลายๆคนก็เกิดความผิดหวัง อาจจะถูกหลอกถูกต้มหรือไปทำงานแล้วไม่เป็นดังที่ใจหมาย ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาเลียแผลใจ วันนี้นะครับการที่พวกเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมมองก็คือมองโลกให้ทัน วันนี้พี่น้องประชาชนหลายๆคน อาจจะมองโลกไม่ออก ว่าโลกอนาคตจะเป็นอย่างไร การที่เราจะอยู่ในโลกนี้ได้เราต้องอยู่ บนโลกของความเป็นจริง การที่เราติดตามข้อมูลข่าวสาร ผมอยากให้พวกเราเสพสื่อ โดยใช้สติ และก็คิดตาม และให้มองหาโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราได้เสพสื่อต่างๆเข้าไป วันนี้ใครที่ไม่ทันโลก ก็ค่อนข้างที่จะเสียโอกาสในการที่จะ สร้างชีวิตหรือสร้างรายได้ให้กับตัวเอง สถานการณ์วันนี้นะครับผมอยากที่จะบอกท่านผู้ชมว่า มันเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายอลหม่าน ทั่วทั้งโลกนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ท่านผู้ชมลองมองกลับไปสิครับวันนี้ถ้าเราติดตามข้อมูลข่าวสารจากสังคมสื่ออินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือสังคมสื่อโซเชียลมีเดีย สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือสหภาพยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาหรือประเทศต่างๆในโลกนี้ วันนี้พี่น้องประชาชนก็กำลังเจอปัญหาในเรื่องของค่าครองชีพที่มันสูง ทุกประเทศในโลกนี้กำลังเจอปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อ มูลค่าของเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยมันกลับมีมูลค่าที่ลดลง เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อมันสูงขึ้น มีเงินเท่าเดิมแต่ซื้อสินค้าได้น้อยลง และผมก็เชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยก็กำลังเจออยู่ ราคาสินค้าต่างๆแพงขึ้นมากครับ อดีตที่ผ่านมาถ้าใครลองกลับไปดูนะครับว่าเราเคยซื้อไม่ว่าจะเป็นน้ำปูน้ำปลา เครื่องปรุงต่างๆที่ใช้ในการประกอบอาหาร วันนี้แพงขึ้นเยอะครับ เพราะว่า มันมีต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้น แล้วการที่ ภาระค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น มันก็ต้องมองกลับไปถึงฐานรายได้หรือฐานเงินเดือนของพวกเราว่าวันนี้ มันวิ่งตามรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้นได้หรือไม่ ในขณะที่เงินเดือนเรายังเท่าเดิม แต่รายจ่ายมันเพิ่มมากขึ้น ชีวิตคนเราจะดีขึ้นได้อย่างไรครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ท่านสังเกต ท่านผู้ชมคิดดูง่ายๆครับว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆวันนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงในชีวิตประจำวันของท่าน อนาคตข้างหน้านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแพงขึ้น เมื่อมันแพงขึ้นแล้วเนี่ย มันไม่ได้แพงที่ตัวเราคนเดียวแต่คนในครอบครัวเราก็ต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแพงขึ้นไปหมด มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทวีคูณ แต่ถ้าเรามามองกลับมาที่รายได้ของเราวันนี้มันกลับไม่วิ่งขึ้นตามรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วถ้าเรายังปล่อยให้ รายได้มันต้องวิ่งตามรายจ่ายแบบนี้ แล้วพวกเราจะมีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างไร ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้คิดและเตือนตัวเองนะครับ อย่าชะล่าใจอย่าใช้เงินโดยสุรุ่ยสุร่าย อะไรที่ประหยัดได้ให้ประหยัดนี่คือสิ่งที่ผมย้ำเตือนท่านผู้ชมมาโดยตลอด หลายคนก็ไม่เชื่อผม คิดแต่ว่ามันจำเป็นมันต้องซื้อนะครับ ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรครับวันนี้ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นมากเมื่อมันสูงขึ้นแล้วในขณะที่เงินเรามันเหลือน้อยลง เราจะวางแผนชีวิตอย่างไรล่ะ วันนี้คนที่อยู่ได้คือใครครับคือคนที่เขาวางแผนการใช้ชีวิตดีไงครับ เขารู้จักประหยัดเขารู้จักเก็บออมเขารู้จักสร้างรายได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากเตือนท่านผู้ชมมีสามสิ่งที่ผมอยากฝากนะครับ ท่านรู้จักประหยัดหรือยัง ท่านรู้จักเก็บออมหรือยัง ท่านรู้จักสร้างรายได้เพิ่มหรือยัง ถ้าสามสิ่งนี้ยังไม่มีการใช้ชีวิตในอนาคตจะอยู่อย่างยากลำบากครับ เพราะด้วยภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นด้วยรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น รายได้มันจะวิ่งตามไม่ทันครับ และท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะบอกผมว่า แล้วคุณหมอคิดว่าสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้มันจะดีขึ้นไหม ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้ มันจะดีขึ้นแน่นอนแต่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ใครไม่ทันโลกเนี่ยคนนั้นจะหลุดวงโคจรออกไปเลย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกมันคือการคัดกรองคนที่จะอยู่รอด มันคือการคัดกรองคนตามธรรมชาติ ที่ผ่านมาพวกเราอาจจะชะล่าใจว่าเคยใช้ชีวิตยังไงก็ใช้เคยทำอย่างไรก็ทำ แต่วันหน้ามันไม่ใช่แล้วครับ อนาคตข้างหน้าทุกคนจะต้องรู้จักว่า คุณจะใช้จ่ายอย่างไรให้พอเพียง คุณจะดำรงชีวิตของคุณอย่างไร ถ้าคุณไม่มีการวางเป้าหมายในชีวิตหรือไม่มีการวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคต คุณจะลำบากครับ คุณจะเอาเงินมาจากไหนที่จะมาจับจ่ายใช้สอย รายได้ของคุณวันนี้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องตอกย้ำตัวเอง หลายคนก็อาจจะถามว่าทำไมคุณหมอมาย้ำมาเน้นเรื่องของการสร้างรายได้มันเน้นเรื่องของการ ประหยัดมันเน้นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ก็เพราะวันนี้ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นแต่ละคนเวลามีคดีความต่างๆไม่ว่าจะเป็นปล้นจี้ไม่ว่าจะเป็น ฆ่ากันไม่ว่าจะเป็นค้าขายยาเสพติดหรือพนันออนไลน์ ก็เพราะทุกคนอยากรวยไงครับ ก็เลยทำให้ทุกคนต้องกระเสือกกระสนเลยทำให้ทุกคนต้องแสวงหารายได้เพื่อให้มันพอกับรายจ่ายไงครับ แต่วันนี้ถ้าทุกคนคิดให้ทันนะครับ ถ้าเรารู้จักใช้จ่ายอย่างพอเพียงถ้าเรารู้จักการเก็บและก็บริหารการเงินอย่างดีแล้วก็หารายได้เพิ่มเล็กๆน้อยๆชีวิตของทุกคนจะไม่ลำบากและดำดิ่งอย่างนี้ครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่า โนสนโนแคร์ชีวิตฉันฉันอยู่ได้ ผมอยากจะเตือนทุกๆคนนะครับ ในโลกนี้ไม่มีใครอยู่ตัวคนเดียวได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมรอบข้างของเราพังชีวิตเราก็พังไปด้วย สิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างคืออะไรครับ วันนี้ท่านผู้ชมลองมองกลับไปครับร้านอาหารที่เคยใหญ่โต ภัตตาคารต่างๆ ผับบาร์เบียร์ต่างๆที่เคยสร้างเพื่อรองรับลูกค้าจำนวนมาก ในวันที่ลูกค้าเปลี่ยนไปในวันที่ลูกค้าเริ่มไม่มีเงินในกระเป๋า ห้างสรรพสินค้าต่างๆใครจะเข้าไปเดินร้านค้าร้านขายต่างๆที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้า อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับ สถานการณ์ต่างๆมันชี้ชัดอยู่แล้วครับวันนี้มีการรายงานผลประกอบการออกมามีรายงานจำนวนร้านที่ปิดมีรายงานเรื่องของการเลิกจ้างงาน ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้มันไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่ผมได้คาดการณ์และบอกท่านผู้ชมมาโดยตลอด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการพังของระบบเศรษฐกิจในประเทศหรือทั่วโลก มันย่อมส่งผลต่อวิถีชีวิตของทุกๆคน ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองมองกลับมาว่าวันนี้ ในขณะที่สถานการณ์อยู่เป็นแบบเนี้ยมันยังไม่เกิดวิกฤตอะไรที่รุนแรงเนี่ย ชีวิตเราเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนแทบจะ ปากกัดตีนถีบแทบจะ ไม่มีเงินที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวด้วยซ้ำนะครับ หลายๆคนวันนี้เจอวิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาแล้วด้วยซ้ำ ผมอยากจะฝากไปถึงทุกๆคนนะครับวันนี้อนาคตมันอยู่ในมือท่าน อยู่ที่ท่านจะประพฤติปฏิบัติถ้าท่านคิดว่าท่านอยากใช้ชีวิตในอนาคตที่ดีท่านก็ต้องรู้จักการวางแผนชีวิตและปฏิบัติให้ถูกต้อง และสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคน ที่วันนี้กำลังเจอปัญหาก็ลองฟังคลิปนี้และคิดตามนะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ